วิธีย้อมผมธรรมชาติสูตรสาวเกาหลี ช่วยเพิ่มสีผมสำหรับผมหงอก ลดผมร่วง เพิ่มวอลลุ่มให้ผมด้วยสูตรธรรมชาติ ซึ่งสูตรนี้มีคนดูมากกว่า หนึ่งล้านวิว มาเริ่มกันเลยค่ะ เตรียมไวน์แดงหนึ่งแก้วเล็ก ไวน์แดงนั้นทำให้ผมเงางามและหนาขึ้น ยังช่วยเพิ่มการไหลเวียนของโลหิต จึงช่วยลดปัญหาผมร่วงและหนังศีรษะหลุดลอกได้ น้ำชาดำหนึ่งแก้วเล็ก ถ้าคุณมีใบชาให้นำไปต้มรวมกับไวน์แดงได้เลย อยากให้สีผมเข้มชัดก็ใส่ใบชามากหน่อย ถ้าคุณมีชาดำแบบซอง ใช้สองซองขึ้นไป ให้นำไปแช่ในน้ำร้อนหรือนำไปต้ม เพื่อให้ได้น้ำชาดำที่สีเข้มชัดเจน ชาดำใช้บำรุงสีผม เพราะชาจะช่วยลดค่า พี เอช ความเป็นกรดด่างของเส้นผม และยังทำให้เส้นผมของคุณเงางามขึ้น เกลือหนึ่งช้อนชา เกลือช่วยรักษาอาการผมร่วง เพราะเกลือมีคุณสมบัติเพิ่มความสมดุลให้แก่หนังศีรษะ เกลือช่วยฆ่าเชื้อรา ลดการเกิดรังแค ยังช่วยยับยั้งความมันให้เกิดน้อยลง ทำให้ผมพองมีวอลลุ่มดูหนาขึ้น เกลือบำรุงหนังศีรษะและเส้นผมให้แข็งแรง เงางามเป็นธรรมชาติ ยังช่วยให้สีผมชัดเจนขึ้นสำหรับคนทำสีผม คนส่วนผสมให้เข้ากัน วิธีการใช้งาน สูตรนี้คุณสามารถทำบนลงผมที่แห้งได้ โดยนำมาทาให้ทั่วหนังศีรษะ เมื่อทาจนทั่วแล้วให้นำผ้าหรือหมวกมาคลุม พักทิ้งไว้ สามสิบ นาทีขึ้นไป แนะนำทำสูตรนี้ สาม ครั้งต่อสัปดาห์ เมื่อครบเวลาล้างทำความสะอาดออกด้วยน้ำสะอาด สาวเกาหลีจะใช้แค่ครีมนวดเพียงอย่างเดียว โดยใช้ปริมาณเล็กน้อยและล้างออกให้สะอาด แต่ถ้าคุณรู้สึกไม่สะอาด สามารถใช้แชมพูและครีมนวดตามปกติได้ หลังทำเสร็จส่วนตัวแล้วยังไม่เห็นสีติดชัด เพราะต้องทำหลายครั้งต่อเนื่อง แต่การหลุดร่วงของเส้นผมระหว่างสระลดน้อยลง ดังนั้นเราแนะนำให้คุณทำปริมาณที่เยอะไว้ในครั้งแรกจะได้ไม่ต้องทำบ่อยๆ โดยเน้นใส่ใบชาปริมาณที่มากและต้มรวมกับน้ำไวน์แดงเพื่อให้ได้สีที่เข้มข้นขึ้น มาลองทำตามกันดูนะคะ กดติดตามช่องสวยสุขภาพดีสำหรับเคล็ดลับดีๆจากธรรมชาติ